บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลินัลกะรีม วะอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพี่น้องผู้ ที่เข้ามานะครับขอกล่าวสลามนะครับแล้วก็ขอให้เราได้รับความจำเริญในการดำรงชีวิตบนโลกดุนยานี้นะครับอย่างน้อย เราก็ นะครับได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ หัวใจของเรานั้นได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ได้ใกล้ชิดหลักการและก็ได้ซึมซับความเป็นมุสลิมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ด้วยกับพระนามความเมตตา นะครับและความกรุณาแห่งอัลลอฮ์ขอประสบ ให้กับพี่น้องทั้งหลายที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับและก็หากว่าพี่น้องได้เรียนรู้ในหลักการอิสลามแล้วอย่างน้อยสักหนึ่งโองการหนึ่งหะดีษเรานำไปบอกให้กับลูกของเราบอกเครือญาติของเรา เราก็จะได้รับภาคผล นะครับกับสิ่งที่เราได้นำตรงนี้เป็นสารเป็นผู้สื่อผู้นำความรู้ที่เราได้รับเนี่ยนะครับไปให้คนอื่นเท่ากับว่านะครับหากว่าเขาเปลี่ยนแปลงเขา ปฏิบัติ ในสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับคนที่ชี้แนะคนที่บอกกล่าวก็จะได้รับภาคผลในตรงนั้นด้วยฉะนั้นหากว่าพี่น้อง ได้รับความรู้นะครับแล้วก็ไปบอกต่อนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันดัลละอะลาค็อยรินฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิ ใครก็ตามที่ชี้แนะบอกกล่าวสิ่งที่เป็นความดีนะครับ กับใครก็แล้วแต่แล้วเขาก็ได้ปฏิบัติในสิ่งนั้นพี่น้องครับ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ที่บอกเนี่ยนะครับ หากว่าเขาปฏิบัตินะครับสั่งให้เขาละหมาดสั่งให้เขาทำความดีและทิ้งความชั่ว คนที่สั่งคนที่บอกคนที่เตือนนะครับก็จะได้รับภาคผลเท่ากับคนที่ได้ปฏิบัตินะครับนี่คือความดีพี่น้องผู้ศรัทธาครับพี่น้องครับยี่สิบนาทีกับการทบทวนเรียนรู้อัลกุรอานในค่ำคืนนี้นะครับเราจะมาถอดรหัส มาถอดบทเรียนในสูเราะฮฺอัลอิคลาส สูเราะฮฺอิคลาสคืออะไรพี่น้องครับ บางคนไม่รู้นะครับ จริงๆแล้วก็คือเรามักจะคุ้นชินกันก็คือในเรื่องของสูเราะฮ์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดผมเชื่อเหลือเกินว่าเราทุกคนท่องได้เราทุกคนเคยผ่าน สูเราะห์นี้ แต่สิ่งที่ผมจะนำมา กล่าวในค่ำคืนนี้ก็คืออะไรคือความสำคัญของสูเราะฮ์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความประเสริฐของสูเราะห์นี้ไว้อย่างมากมายฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ทั้งหลาย อัลเลาะห์ได้บอกว่ากิตาบุนอังซันนาฮูอิลัยกะมุบารัก ลิยัดดับบรุอายาติวะลิยะตะซักกะรอุลุลอัลบาบ อัลเลาะห์บอกว่าคัมภีร์อัลกุรอานพี่น้องครับเราได้ประทานลงมาให้แก่พระเจ้าเนี่ย ซึ่งมุบารอกเป็นความจำเริญเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้พินิจพิจารณาในโองการต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้ นะครับในในในคัมภีร์อัลกุรอาน และเพื่อที่จะให้พวงเบา บุคคลที่มีสติปัญญาได้ใคร่ครวญ ฉะนั้นพี่น้องครับ ชีวิตของเราเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้า เป็นพระองค์ที่ทรงรู้ดียิ่งกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์วันนี้ถ้าเราได้ศึกษาอัลกุรอาน เราจะเข้าใจถึงวิถีชีวิตว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาทำไม อัลลอฮ์จะให้เราไปไหน และถ้าเราทำความดีเราจะได้อะไร แต่ถ้าเราทำความชั่วเราจะถูกลงโทษอะไรในคัมภีร์อัลกุรอานคือคัมภีร์ ที่จะเป็น คัมภีร์บอกถึงวิถีชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาที่อยู่บนโลกนี้ในหลุมฝังศพ และในวันอาคิเราะห์วันที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ใครที่ละทิ้งอัลลอฮ์ ใครที่ไม่อ่านอัลกุรอานใครที่ไม่ศึกษาคัมภีร์อัลกุรอานเท่ากับว่าเขาเหล่านั้นจะไม่มีจุดหมายในการดำเนินชีวิต เขาจะไร้จุดหมายพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเลยว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะไม่สร้างมนุษย์และก็จะปล่อยให้บ่าวของพระองค์นั้น อยู่อย่างโดดเดี่ยว โดยที่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไม่กลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราจะต้องกลับไปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ พี่น้องต้องรู้ว่าเป้าหมายเราเกิดมาทำไม แล้วเราจะไปไหนถ้าเรารู้เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ย พี่น้องก็จะให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตแล้วก็จะศึกษา พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าลืมว่าอัลกุรอานนั้นเป็นยารักษา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนวะลายะซีดุซซอลิมีนอิลลาคอซาเราะ อัลลอฮฺบอกว่าและเราได้ให้ส่วนหนึ่งพี่น้องครับจากคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยแหละ ซึ่งอะไรครับเป็นการบำบัดเป็นชิฟาเป็นการบำบัดเป็นการเยียวยาวะเราะห์มะเป็นความเมตตาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา นะครับและก็มันก็ไม่ได้เพิ่มอันใดเลยให้แก่บรรดาพวกที่อธรรมนอกจาก สิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับความขาดทุน ฉะนั้นพี่น้องครับ อัลกุรอานเป็นยารักษา รักษาในเรื่องจิตใจ และรักษาในเรื่องภายนอก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยมีอาการป่วยท่านนบีก็ อ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัด หรือคนที่ถูกยินเข้าก็อ่านสูเราะห์สามกุล หรืออายะกุรซี นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการบ่งชี้ให้เห็นถึงความประเสริฐของอัลกุรอานเป็นยารักษาและเป็นความเมตตาวันนี้พี่น้องครับเราต้องทบทวนว่า สิ่งหนึ่งที่จะ บำบัดหัวใจของเราให้พ้นจากความเครียด ความเศร้าความทุกข์นั่นก็คือการอ่านอัลกุรอาน วันนี้ที่เรามีความทุกข์มีความเศร้ามีความเครียด เราลองดูว่าวันนี้เราเราอ่านกุรอานบ้างหรือยัง ไม่มีคัมภีร์เล่มใดไม่มีสิ่งใดที่เราอ่านแล้วจะทำให้เรามีความสุข นอกจากอัลกุรอาน วันนี้เราอ่านบทความ อ่านข่าว อ่านทุกอย่าง อ่านข้อความ Facebook เราเปิดวันละกี่รอบพี่น้องครับ แต่กับกุรอานเราไม่เคยเปิดเลย วันนี้เราเห็นข้อความใครเด้งมาในโทรศัพท์เนี่ย เราตกใจเลยรีบที่จะไปอ่าน บทความของคนนั้นข้อความของคนนี้ส่งมาให้ แต่อัลกุรอานตั้งอยู่เนี่ยเราไม่เคยเปิดดูเลยพี่น้องครับเป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากวันนี้ เราต้องทบทวนตัวเอง กุรอานคืออะไรพี่น้องครับเป็นยารักษา เป็นความเมตตาเราอ่านหนึ่งอักษรเราจะได้เท่ากับสิบอักษรสิบผลบุญ แต่เราไปอ่านบทความอ่านข้อความเปิดเปิดอะไรต่างๆมากมายที่มันไร้สาระจนกระทั่งว่าเรานั้นลืมอัลกุรอานพี่น้องครับ พี่น้องลองดูว่าวันนี้เรา เราจับโทรศัพท์เปิด Facebook เปิด ไลน์ เปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแทบจะขาดไม่ได้พี่น้องครับ วันนี้เราขาด Facebook ไม่ได้วันนี้เราขาด ไลน์ ไม่ได้ขาด Instagram ไม่ได้เราขาด Twitter ไม่ได้ มีข่าวอะไรมาเราอัปเดตหมดรู้เรื่องหมดทุกอย่าง อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับแต่สิ่งที่เรา กลับลืมและก็ไม่สนใจนั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน นั่นคือทางนำนั่นคือยารักษา ท่านอิบนุอุมัรบอกท่านอุมัรบินคอตตอบบอกว่าอะไรครับพี่น้อง การรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเป็นยารักษาแต่การนึกถึงมนุษย์เป็นเป็นโรค วันนี้ที่หัวใจของเรามีโรคหัวใจของเรานั้นไม่ได้รับการบำบัดอันเนื่องมาจากว่าเราไม่ได้เปิดอัลกุรอาน เราไม่ได้ศึกษาอัลกุรอานเราไม่ได้อ่านอัลกุรอานเลยพี่น้องครับ ตื่นเช้ามาตื่นเอ่อตื่นเช้ามาหลังซุโบฮ์พี่น้องจับอะไรก่อนเพื่อนจับโทรศัพท์ แทนที่ว่าหลังจากละหมาดซุโบฮ์แล้วจะเปิดอัลกุรอานสักอายะห์หนึ่งอ่านเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นมีความจำเริญ แต่พี่น้องเร่งรีบ จับโทรศัพท์เปิดอ่านข้อความอัปเดตข่าวต่างๆมากมายกลัวจะไม่ทันเพื่อน แต่อัลกุรอานที่เรามีอยู่พี่น้องครับวันนี้ เราต้องทบทวนตัวเองว่าหนึ่งวันเนี่ยเราอ่านอัลกุรอานกี่อายะห์อย่างน้อยพี่น้องครับสักหนึ่งอายะห์ เราอ่านสามกุ้นเนี่ยเราใช้เวลาไม่ถึงสามวินาทีพี่น้องครับ สามสี่วินาทีเราก็อ่านจบแล้ว อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับเราอย่าทิ้งยารักษา เราอย่าทิ้งสิ่งที่เป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในสูเราะห์นี้สูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดพี่น้องครับผมจะพูดถึงความประเสริฐและความสำคัญแบบสรุป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายะห์แรกบอกว่า กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นหนึ่งผู้ทรงเอกะ อัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง ลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่ทรงประสูติและไม่ถูกประสูติวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด นะครับวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด ไม่มีสิ่งใดไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นในโองการทั้งสี่นี้นะครับเป็นการพูดถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์มีหนึ่งเดียว และอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง และไม่มีสิ่งใด ประสูติพระองค์และพระองค์ก็ไม่ถูกประสูติ ฉะนั้นอัลลอฮ์คือพระเจ้าผู้สร้างทั้งหลายและไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ หะดีษที่พูดถึงความประเสริฐของสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า มีชายชาวอันซอรคนหนึ่งทำหน้าที่ในการเป็นอิหมัมนำละหมาดที่มัสยิดกูบา ทุกครั้งพี่น้องกับทุกครั้งที่ชาวอันซอรคนนี้นะนะครับ นำละหมาดเนี่ยเขาจะอ่านสูเราะห์นี้ ทุกครั้งเลยหลังจากที่เขาอ่านสูเราะห์ฟาติฮะห์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นด้วยกับการอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดอยู่เสมอที่เราเรียกว่าสูเราะห์อิคลาสนะครับเมื่อเขาอ่านสูเราะห์นี้ในรอกะฮ์นี้แล้วเขาก็จะเริ่มอ่านสูเราะห์อื่นในรอกะฮ์ถัดไปนะครับในรอกะฮ์ต่อไป และก็ซึ่งเขาก็จะกระทำแบบนี้อยู่เป็นประจำในทุกๆรอกะฮ์ ต่อมาพี่น้องครับมีสหายคนหนึ่งของเขาเนี่ยได้กล่าวแก่เขาว่าการที่ท่านเนี่ยได้เริ่มต้นอ่านสูเราะห์อื่นก่อนเนี่ยหรือว่าการที่ท่านเนี่ยได้เริ่มอ่าน สูเราะห์ กุลวัลลอฮุอะฮัดก่อนสูเราะห์อื่นเนี่ย เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นว่าจะต้องเริ่มต้นด้วยกับสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดก่อนเพราะยังไงท่านก็ต้องอ่านสูเราะห์อื่นอยู่ดี พี่น้องครับ ดังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะเลือกอ่านอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่เลือกอ่านสูเราะห์อิคลาสไปเลย นะครับหรือว่าไม่ก็ละเว้นการอ่านสูเราะห์อิคลาสไปเลยไปอ่านสูเราะห์อื่นแทน นะครับแต่ผู้ชายคนนี้ชาวอันซอรคนนี้เนี่ยนะครับ รับรู้ถึงความประเสริฐของสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดทุกครั้งเวลาจะละหมาดเนี่ยนะครับในรอกะฮ์แรกเนี่ยท่านก็จะอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดตลอดเลย เสร็จแล้วพี่น้องครับชาวอันซอรคนนี้ก็เลยตอบว่าฉันไม่เคยละทิ้งการอ่านสูเราะฮ์อัลอิคลาสเด็ดขาด นะครับเป็นการบอกกับผู้ชายคนนี้นะครับ นะครับบอกว่าหากว่าพวกท่านประสงค์ที่จะให้ฉันเป็นเอ่อเป็นบุคคลที่จะนำละหมาดอีกเนี่ยฉันก็จะยังยังยืนยันที่จะกระทำแบบนี้นั่นหมายถึงว่าหากว่าพวกท่านเนี่ยให้ฉันนำละหมาดฉันก็จะเริ่มต้นโดยกับการอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮ์ตลอด นะครับแต่ถ้าหากว่าพวกท่านเนี่ยไม่พอใจ ที่จะให้ฉันเนี่ยทำหน้าที่ในการ เป็นเป็นผู้นำในการละหมาดเนี่ย นะครับ ฉันก็จะไม่ทำหน้าที่ในตรงนี้แต่ถ้าหากว่าให้ฉันทำเนี่ยฉันก็จะอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดพี่น้องครับแต่ถ้าว่ามีผู้คนต่างก็มีความก็เรียกว่า แต่ละคนเนี่ย เรียกว่า ผู้คนต่างก็เห็นว่ามีเขาคนเดียวนี่แหละที่จะเหมาะสมในการทำหน้าที่ในการเป็นอิหมัมนำละหมาดที่มัสยิดกูบา นะครับและพวกเขาก็ไม่เห็นใครอื่นที่จะมาทำหน้าที่แทนเขาดังนั้นเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาพบเขาแล้ว พวกเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังและท่านนบีก็จึงได้สอบถามชาวอันซอรคนนี้นะครับนั่นหมายถึงว่าชาวอันซอรคนนี้ที่นำละหมาดที่มัสยิดกูบานั้นท่านมักจะชอบที่จะอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดเป็นประจำนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวถามกับผู้ชายคนนี้ยาฟุลานมายัมนะอุกะอันตัฟอะละมายะมุรุกะบิอัศฮาบุกะวะมาฮะมะละกะอะลาอะลาลุซูมินฮาซิฮิสุเราะห์ฟีกุลลิรอกอะห์นบีก็เลยถามผู้ชายคนนี้บอกว่าโอ้ชายหนุ่มเป็นเพราะเหตุใดที่เจ้านั้นไม่ยอมปฏิบัติตามในสิ่งที่เพื่อนสหายของเจ้านั้นร้องขอ ก็หมายถึงว่าร้องขอให้ไปอ่านสุเราะห์อื่นบ้าง นะครับ และเหตุใดที่เจ้าเนี่ยมีความมุ่งมั่น นะครับอยากจะอ่านสุเราะห์กุลวะลอฮัดทุกๆรอกะอะห์ในละหมาด และพี่น้องครับชายคนนี้ก็กล่าวว่า อินนีอุฮิบบุฮา ลิอันนะฮาซิฟะตุรเราะห์มานอัซซะวะญัลนะครับผู้ชายคนนี้ก็บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าที่ฉันรักในการอ่านในสุเราะห์นี้เนี่ย นะครับนั่นหมายถึงว่าฉันเนี่ยรักในการอ่านในสุเราะห์นี้มากหรือบางรายงานบอกว่าเขาบอกว่าเพราะว่าในสุเราะห์นี้กุลวัลลอฮัดนั้นเป็นสุเราะห์ที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงกรุณา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงกล่าวว่าความรักของเจ้านะครับความรักของเจ้าที่มีต่อสุเราะห์นี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เจ้านั้นได้เข้าสวรรค์ ฮุบบุกะอียาฮะอะดะคัลกันญันนะห์ ความรักของเจ้าที่มีต่อสุเราะห์นี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เจ้าได้เข้าสวรรค์ นี่คือความประเสริฐของสูเราะฮฺอัลอิคลาสข้อที่หนึ่ง นะครับคนที่มีความรักอ่านอยู่เป็นประจำนะครับเท่ากับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาเหล่านั้นได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับรู้ถึงความประเสริฐของสูเราะห์ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ประเด็นต่อมานะครับพี่น้อง รายงานจากท่านอบูไซด์อัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของสูเราะห์ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดหรือสูเราะฮฺอัลอิคลาสนบีได้กล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่า อายะยีซุ อะฮัดุกุมอัยยักรอะซุลซัลกุรอานฟิลไลละ อายะญิซุอะฮะดะกุมอายะกรอะซุละซัลกุรอานฟีไลละ ท่านนบีได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่ามีใครไหมในหมู่ของพวกท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานหมายถึงว่าอ่านหนึ่งในสามของอัลกุรอานได้ทุกคืนไหม นะครับ คืออัลกุรอานเนี่ยมันมี หกพันหกร้อย สามสิบหก อายะห์มีหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์สามสิบยุสเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นความยากลำบากกับบุคคลหนึ่งที่จะอ่านหนึ่งในสามของอัลกุรอาน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แนะนำวิธีการว่าจะทำอย่างไรนบีก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่ามีใครไหมที่มีความสามารถในหมู่ของพวกท่านที่จะอ่านหนึ่งในสามของอัลกุรอานได้ทุกคืน เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าฟะชักกะซาลิกะอะลัยฮิมวะกาลูอัยยุฮะอัยยุนายุตีกุซาลิกะยารอซูลุลลอฮ์นะครับนบีบอกบรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าบอกว่าพวกเราต่างรู้สึกว่ามันเป็นความยากลำบากอย่างมากที่จะอ่านได้ทุกคืนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าอัลลอฮุวาฮิดุสซอมัด ซุลุซุลกุรอาน นั่นหมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยแนะนำวิธีหนึ่งที่ว่าการที่พวกท่านนั้นจะอ่านได้หนึ่งในสามของอัลกุรอานได้ทุกคืนคือการที่พวกท่านนั้นอ่านสูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด นะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจงอ่านสูเราะห์อิคลาสการอ่านสูเราะห์อิคลาสเท่ากับการอ่านหนึ่งในสามของคัมภีร์อัลกุรอานหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี นะครับ เป็นความประเสริฐที่พูดถึงในแง่ของความหมาย นะครับหมายถึงว่าถ้าเราอ่านกุลวัลลอฮุอะฮัดเนี่ยความหมายในสูเราะห์ กุลวัลลอฮุอะฮัดเนี่ยจะครอบคลุมอัลกุรอานหนึ่งในสามของอัลกุรอาน พูดถึงเรื่องเตาฮีดการให้เอกภาพ พูดถึงเรื่องการ กล่าวถึงลักษณะ พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด นะครับนี่ก็คือเป็นการอธิบายจากบรรดาผู้รู้และปวงปราชญ์ ถ้าคุณอ่านกุรอานกุลวัลลอฮุอะฮัดหนึ่งซูเราะห์สี่อายะห์ เท่ากับว่าคุณนั้นได้อ่าน ความหมายเกือบก็เรียกว่าหนึ่งในสามของอัลกุรอาน นะครับนี่แหละครับพี่น้องเป็นเป็นหนึ่งในความประเสริฐของอัลกุรอาน นะครับอันแรกนะครับการที่เรารักการอ่านสูเราะฮฺอัลอิคลาสจะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ อันที่สองถ้าเราอ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดแล้วจะทำให้เรานั้นเท่ากับว่าเราได้อ่านหนึ่งในสามของอัลกุรอาน พี่น้องครับความประเสริฐที่สาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอ่านสูเราะฮฺอัลอิคลาสเพื่อเป็นการบำบัดเป็นการรักษาโรคพร้อมกับสูเราะห์อื่นๆแล้วก็เราถือว่าสูเราะห์ทั้งหมดในอัลกุรอานนั้นเป็นเป็นโอสถเป็นการบำบัดโรคต่างๆมากมาย หะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับที่พูดถึงความประเสริฐของสูเราะฮฺอัลอิคลาสหรือกุลวัลลอฮุอะฮัดนะครับ ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า กานะอิดาอาวาอิลาฟิราชิกุลละกับไลละญะมะกัฟไฟนิซุมมะนะฟะซะฟีฮิมาฟะกรอฟีฮิมากุลฮุวัลลอฮุอะฮัดวะกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักวะกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสซุมมะยัมซะฮูบิฮิมามามัสตะตออะมินญัสดิยับดะอูบิฮิมาอะลาเราะซิวะวะจฮิวะมาอักบะละมินญัสดิยัฟอะลุซาลิกะซะลาซะมะรอตบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี พี่น้องครับท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าว่าเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเข้านอนเข้าไปยังที่นอนแล้วในทุกค่ำคืนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเอามือเอามือทั้งสองนะครับมารวมกันนะครับแล้วท่านนบีก็นาฟาซามาเป่า นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของมารยาทในการนอนและเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยพี่น้องครับ คือทุกค่ำคืนเนี่ยท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาผู้เป็นภรรยาที่รักของท่านนบีนั้นเล่าว่า ทุกครั้งเวลาท่านนบีจะเข้านอนเนี่ยท่านนบีก็จะเอามือมาประกบแล้วก็ท่านนบีก็จะเป่าลงไป นะครับที่ฝ่ามือทั้งสองแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อ่านกุลวะลอฮัด กุลอาอูซุบิลฟะลักแล้วก็กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสนะครับต้นละสามครั้ง พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านเสร็จแล้วพี่น้องครับ พออ่านสามซูเราะห์เสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีก็จะใช้ฝ่ามือเนี่ยนะครับลูบไปที่ลำตัวของท่านนะครับรูปร่างของท่านเท่าที่สามารถที่จะลูบได้ก็คือเริ่มจากการลูบตั้งแต่ศีรษะใบหน้าและก็ร่างกายทางด้านหน้านะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะทำแบบนี้สามครั้ง นะครับฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือความประเสริฐของสูเราะฮ์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด นะครับสุนนะห์ก็คือก่อนที่เราจะเข้านอน นะครับ เราอย่าใช้เวลาตรงนี้นะครับในการเล่นโทรศัพท์เปิดดูนู่นดูนี่จนกระทั่งว่าเราหลับไปหลับคาโทรศัพท์พี่น้องครับ แทนที่เราจะอ่านกุลวะลาฮัดไม่เกินสิบนาทีพี่น้องครับ อ่านกุลวะลาฮัดนะครับพี่น้องกี่นาที กุลวะลาฮัดอัลลอฮุศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด ไม่ถึงหนึ่งนาทีพี่น้องครับ สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนอน อ่านดุอา แล้วก็ อ่านสามกุล ยกมือมาประกบแล้วก็เป่าลงไปแล้วก็อ่านสามกุ้งทำทำแบบนี้สามครั้ง นะครับแต่วันนี้เราละทิ้งสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนอนพี่น้องจับโทรศัพท์ตื่นขึ้นมาพี่น้องก็จับโทรศัพท์วันๆจับแต่โทรศัพท์ แต่ เวลาอันน้อยนิดที่เราจะใช้ในการอ่านและปฏิบัติตามสุนนะห์เพื่อที่จะให้เราเหล่านั้นได้รับความเมตตาเรานอนในสภาพที่เราลำลึกถึงอัลลอฮ์เราตื่นขึ้นมาในสภาพที่เราลำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องครับชีวิตเราก็จะมีบารอกัตจะมีความจำเริญฉะนั้นพี่น้องครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับรู้ถึงความประเสริฐของสูเราะฮ์กุลวัลลอฮุอะฮัดและก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ปฏิบัติเอาไว้ว่านี่ก็คือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติให้เราได้รับรู้ว่าเราทุกคนนั้นจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนสุนนะห์อยู่บนแบบอย่างอยู่บนแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อต้องการที่จะให้เราเหล่านั้นได้รับ สิ่งที่ดีๆในการดำเนินชีวิตนะครับสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวในค่ำคืนนี้นะครับก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้นำไปปฏิบัตินะครับบอกกล่าวกับพี่น้องที่ยังไม่รู้นะครับความประเสริฐของสูเราะห์กุลวัลลอฮัดถ้าเราอ่าน เราก็จะได้รับเท่ากับอ่านหนึ่งในสามของอัลกุรอานเรารักสูเราะห์นี้เท่ากับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เรานั้นได้เข้าสวนสวรรค์และถ้าหากว่า เราอ่านก่อนนอนนะครับอ่านก่อนนอนเนี่ย เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเมื่อเราปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีรักที่จะรักษาซุนนะห์ของท่านนบีเราก็จะได้รับผลบุญหนึ่ง นะครับเราได้รับผลบุญจากการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีแบบฉบับของท่านนบีสองเราจะได้รับภาคผลนั่นนุ่งก็จากว่าในเรื่องของการรักษาซุนนะห์ด้วยในการฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยฉะนั้นพี่น้องครับและก็สูเราะห์นี้ก็ยังเป็นหนึ่งในสูเราะห์ที่สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของไสยศาสตร์ นะครับในเรื่องของชัยฏอนมารร้ายที่จะเข้ามายุแย่ นะครับตัวของเรานะครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยเคยอ่านอายะห์นี้สูเราะห์นี้เคยอ่านสูเราะห์นี้ในขณะที่ท่านนบีนั้นป่วยด้วย นะครับฉะนั้นพี่น้องครับในสูเราะห์กุลวะลอฮ์นั้นมีความประเสริฐอย่างมากมาย และเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ฉะนั้นเมื่อเราขอดุอาพี่น้องครับ หนึ่งในสาเหตุที่เราจะได้รับการตอบรับนั่นคือการกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าขออย่างเดียวการขอดุอามันมีมารยาทพี่น้องครับการกล่าวศอลาวาตการกล่าวสรรเสริญหรือการกล่าวว่าอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาอันตะนะครับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวนะครับอัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดเราสามารถที่จะกล่าวในดุอาของเราได้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า นบีเนี่ยนะครับได้เคยได้ได้ยินผู้ชายคนหนึ่งได้วิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยในดุอานั้นเนี่ยก็บอกว่า อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะอันนีอัชฮะดุอันนะกะอันตัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัลอะฮัดุสซอมัดอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด พี่น้องครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอบูดาวูดนะครับก่อนที่จะจากลาในค่ำคืนนี้หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินผู้ชายคนหนึ่งวิงวอนดุอา ซึ่งในการกล่าวดุอาของผู้ชายคนนี้พี่น้องครับเป็นการกล่าวบอกว่านะครับโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยได้ปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การสักการะนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเป็นผู้ทรงเอกะเป็นผู้เป็นพระองค์เป็นเป็นผู้ทรงเอกะนะครับเป็นทรงเป็นที่พึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระองค์ที่ไม่ถูกประสูติและนะครับไม่ประสูติและไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยินคำกล่าวของผู้ชายคนนี้แล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวละกัดซะอันตัลลอฮ์บิอิสมิลลซีอิซาซุอิลาบิอะตอวะอิซาดุอียะบิฮิอาญาบะ ความสำคัญของการขอดุอาโดยที่ผู้ชายคนนี้อ่านสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดในการขอดุอาพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้ยินเช่นนี้พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวว่า แท้จริงแล้วท่านเนี่ยได้วิงวอนขอพรจากอัลลอฮ์ด้วยกับพระนามเมื่อผู้ใดก็แล้วแต่ที่ร้องขอ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้ และผู้ใดที่วิงวอนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ ความสำคัญของสูเราะห์กุลวัลลอฮุอะฮัดจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเราด้วย พี่น้องจำให้ดีนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับผู้ชายคนนี้ที่ขอดุอา ในดุอาของเขานั้นเป็นการยืนยันนะครับอะฮัดุสซอมัดอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดนบีบอกว่าแน่นอนท่านเนี่ยได้ขอ ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ อิดาซุอิลาบิอะตอ เมื่อร้องขออัลลอฮ์ก็จะให้วะอิดาดุอียะเมื่อร้องขอ อาจาบะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่เขาขอฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมขอดุอาและก็อย่าลืมอ่านสูเราะห์นี้ในการขอดุอาของเราด้วยเพราะว่าคำยืนยันของท่านนบีบอกว่าใครที่ร้องขออัลลอฮ์จะให้ใครที่วิงวอนขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความประเสริฐความสำคัญของสูเราะฮฺอัลอิคลาสและส่งเสริมอย่างยิ่งที่จะให้เรานั้นอ่านทุกค่ำคืนก่อนที่เราจะนอนนะครับและก็วิงวอนทุกครั้งก่อนที่เรานั้น จะขอดุอาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้ประสบความดีงามในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้นะครับคนที่ทักทายเข้ามาก็นะครับให้เราทั้งหลายนั้นได้รับความจำเริญและก็ได้รับความดีงามเอาความประเสริฐหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อ ไปกล่าวไปบอกต่อให้กับพี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้เราเหล่านั้นได้รับความดีทั้งเป็นผู้บอกและเป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็คงจะจากลาพี่น้องว่าเพียงเท่านี้ครับขอดุอาให้เราทั้งหลายนั้นได้รับความจำเริญและความสิริมงคลและก็ให้เรานั้นเป็นผู้ศรัทธาและอดทนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เป็นบททดสอบและอดทนในการทำความดีอดทนในบททดสอบอดทนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดแล้วเราก็จะเป็นผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์รักอะกูลกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์